บางท่านบางคนเปิดมากักตัวก็เปิดมาได้ติดได้อย่างก็รังเกียจกันมันก็ คือจะหอดเอาไปขอพระบาเปิดของเด้อพี่น้องครับ จะถึงโมงเห็ดที่มาบ้าน นะครับ ก็ช่วยกันป้องกันดูแลเอานะครับ ครับตำบลเรียบร้อยนะครับ ครับรางวัลมะนาวแห่งรางวัลหนึ่ง ครับ มะนาวมันมีสองแกน ครับเรียบร้อยแล้วครับ ในการมอบทุนตำบลเรียบร้อยเนาะ ครับถึงวาระสุดท้ายบั้นปลายชีวิต ร่างไร้วิญญาณของแม่อุ้ยเกียงนาถินอายุ71 ปี ลูกหลานญาติพี่น้องจะได้ส่งสการตามคาบตามจารีตประเพณีด้วยการเผา ร่างกายของชีวิตของแม่อุ้ยจะได้กลับสู่ธาตุทั้งสี่ ดินจะได้สู่ดินลมจะได้สู่ลมไฟจะได้สู่ไฟน้ำจะได้สู่น้ำกระผมในนามลูกหลานเจ้าภาพ ขอได้รับเกียรติเรียนเชิญท่านรองวรวิทย์คำคง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำแวน อาจจะได้เป็นท่านที่กดสวิตช์ประชุมเพลิงครับขอเรียนเชิญครับ
ปัญจขันธารูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธตถา
คตโมรูปขันโธยังกินจิรูปังอติตานาคตา
ปัจจุบันนังอา
ชาตังวาภาหิตาวาอุราริกังวาสุขุมังวาหินังวา
ปานิตังวา
ยังทุเรวาสันติเกวาตาปิกาสังอภิสัญโยหิตวา
อภิสัง
คิปิตาวาอายังอุจจติ
ปัจจโย
อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโย
ชาหาชาตาปัจจโยอัจจมัญ
ญาปัจจโยนิสยปัจจโยอุปานิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโย
ปัจจจต
ปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโย
อินทรีย
ปัจจโยชนะปัจจโยมาคปัจจโย ปัจจโย วิปปยุตตปัจจโย
อัตถิปัจจโย
นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
ครับ พระสงฆ์ได้สวดหน้าไฟเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าสิ้นสุดการส่งส